วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตลาดบางแสนนะคะ ตลาดแนวญี่ปุ่น
ค่ะ
เราก็ต้องให้คนญี่ปุ่นเนี่ยมารีวิว
อ่า
หาคนญี่ปุ่นไม่ได้ แต่มีคนที่มีผัวญี่ปุ่น
ค่ะ
มึงค่ะ เป็นคนที่มีผัวญี่ปุ่น
ค่ะ 私は学生です แต่ว่ากูเป็นนักเรียน
อ๋อกูเลยให้
元気ですか
เลย
มันคืออะไร
กูสิ
โอเค
แค่อากาศก็ไม่เหมือนแล้วละมึง
ใช่
มีสำหรับโชว์อย่างเดียวนะคะ ห้ามจับห้ามโหนตะเกียบ ห้ามโหน
แล้วไหนตะเกียบ
ไม่มีให้โหนแล้วค่ะ
แสดงว่ามีคนโหนไปแล้ว
ไม่ใช่หาย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแก๊งนี้นี่เพิ่งขายยาคูเสร็จเหรอลูก
ไปโรงงานยาคูมาค่ะ
อ๋อ ไปโรงงานยาคูมานะคะ แล้วก็ได้หมวกฟรีมีเหลือถึงพี่สัก2 ใบไหม
หนูก็ได้เดียวเหมือนกันค่ะ
น้องๆขอถ่ายรูปนะคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อหลิงค่ะ
กูอะค่ะชื่ออะไร
MadamPam ค่ะ
กูถามว่ากูชื่ออะไร ชื่อลิงค่ะ
ชื่อลิง
เนื่องจากตอนนี้นะคะ ไม่มีใครเข้าร้าน ห้ามด่าน้องค่ะค่ะ
อุตส่าห์เปิด TikTok ให้ดู
โอ้ยจะถ่ายก็ถ่ายค่ะ อย่าลีลา แล้วถามว่ารู้จักไหม ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
คนรู้จักนุ่น กูจะเปิด TikTok ให้ดู มึงก็ไม่ยอมถ่าย แล้วขายอะไร
อุ๊ย น้องขายอะไรอะคะ
มึงถ่ายรูปแต่สนใจกูที่ไหนล่ะ ที่นี่เขาดีมากเลยอ่ะ
ทำไมอะ
มึงดูโต๊ะสิ ไปขโมยลังมาไม่เท่าไหร่ มึงไปงัดประตูบ้านมาทำเป็นโต๊ะ
หน้าต่างไหม
ไปขโมยหน้าต่างเขามาทำโต๊ะอีก โอ้คุ้มเนาะ ผู้ชายญี่ปุ่นยังไม่มีเลยมึง
จริงเหรอเหมือนจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้3คน
เหรอ
ใช่แต่อายุประมาณ 60-70 ได้อะ
แนะนำว่าตลาดนี้นะคะ เหมาะกับการมาช้อปปิ้งซื้อของกินไม่สมควรมาช็อปผู้ชายค่ะจบ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาเรียกอะไร
crazy
Crazy Beef
อ่ะฮะ
แถวบ้านเราเขาเรียกซอยจุ
ซอยจุ
ซอยจุ มึง
ว่า
ได้ยินอะไรไหม
เออ
ภาษาญี่ปุ่น
เออ
ไส้กรอกอีสานญี่ปุ่นมึง
เนอ
โล
แปลสิมึงมากันทำไม
กันทำไมตั้งแต่มาเนี่ยกูเห็นตรงเนี้ยเหมือนญี่ปุ่นสุดละ
เหมือนที่สุดแล้วใช่ไหม
เหมือนแล้ว เหมือนกับหิมะ
หิมะ เออ
สรุปเป็นหิมะไหม หิมะอะไรอยู่กลางแดดนะคะ
เออเพราะเป็นยังไง
เพราะร้อนชิบหายเลย
ร้อนชิบหายเลย
อ่ะถ่ายตรงนี้ดีกว่า อย่าถ่ายกลางแดดเลยหนูเขียวมันแล้ว มึงทำไงอย่าถ่ายแล้วไม่ติดอะถ่ายแล้วไม่เห็นหัวเลยอะ ที่นี่เขาแกงฉันน่ะแม่รู้จักคนนี้ไหมคะ
ยังไม่เคยเห็น
อ๋อยังไม่เคยเห็นค่ะ
แต่เคยได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินด้วยค่ะ
อุ้ยเขาพยักหน้า
พยักหน้าคือได้ยินจากช่องกูค่ะ
<laughs> อย่างเดียว
นะคะ เบลนันทิตานะคะ ฝากจดจำไว้ด้วย เดี๋ยวอันนี้นี่เดินมาถ่ายรูปหรือมาลุมตบคะ มากันแก๊งใหญ่มาแบบเขินๆมาแบบอายๆมาแบบงงๆมาแบบไม่ได้ตั้งใจมา น้องอยู่โรงเรียนไหนคะ
อ๋อ <laughs> คุณนึกไม่ทันค่ะ
ไปต่อไม่ถูกเลยเลยร้อน เร็วๆโอ้ย ไม่มีหูหิ้วให้กูด้วย
แต่ให้ถืออย่างเงี้ยเหรอ
เอาล่อมของมึงคืนไปค่ะกูไม่ได้อยากได้ล่อมกูอยากได้หูหิ้ว
ค่ะอ๋อที่ปักผมอุ้ยคุณวิ
แล้วทำให้กูสวยขึ้นหรือเปล่าถามก่อน
อย่า ทำให้หายร้อนบังแดด
เหรอโอเคมาค่ะดูสิขวัญใจดาราประชาชน
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเด็กๆรุ่นนี้จะรู้จักหวังเฉาหมาฮั่นด้วย
เอาไงดีวะ
เป่าบุญจินคะมึงถ่ายรูปไปค่ะ
คนขวาชื่อจริงชื่อว่า
MadamPam ค่ะ
ถูกแล้วนี่คนขวาก็ถูกแล้ว
คุณสายชื่ออะไรลูก
MadamPam ค่ะ
MadamPam กับ MadamPam ขอบคุณ MadamPam ที่แต่งหน้าให้ MadamPam ค่ะขอบคุณค่ะ
MadamPam ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้วดีใจจังเลยลูกสาวทาแป้งก่อนไหมลูก
โอเค
สำหรับที่นี้นะคะเป็นแหล่งมั่วสุมของ
เฮ้ย
ไม่เขามาทัศนศึกษา
นักเรียนนักศึกษา ไม่น่าเชื่อว่าเด็กหน้าตาเรียบร้อยจิ้มลิ้มขนาดนี้จะเป็นแฟนคลับ
หนูประกบ หนูยืน
MadamPam ด้วยนี่ชื่ออะไรคะ
สวย
สวยสวยสุดสวย
ชื่อสุดสวยค่ะสวยเท่ากับจบนะคะ
เคยบอกว่าสวยเท่ากับแพม
แสดงว่ามึงสวย
ไป
แล้วดูนะมีแต่แก๊งนักเรียนเสื้อฟ้าทั้งนั้นเลยหนูครับมากันทั้งโรงเรียนเลยเหรอลูก
ใช่ พอMadamPam มาเหมือนทัวร์ลงเลยอ่ะ
อันนี้มึงชมหรือมึงด่าคะ
ไม่ทัวร์นักศึกษา
ตัวนักศึกษา
น้องเขาจะเดินแต่เขาไม่กล้าเดินเธอขวางทาง
อาจจะไปก็ไปเลยค่ะลูกเชิญค่ะ ลูกสาวอันนี้ใส่มาเพื่อแฟชั่นหรือร้อนยังไม่พอคะลูกเดี๋ยวไม่มีใครอยากยืนข้างกูเลยเหรอ
สวยมาก
คืออะไรอะสรุปหนูเป็นคนญี่ปุ่นหรือหนูมีผัวญี่ปุ่นคะ อ๋อ <laughs> ไม่ตอบนะคะเป็นเรื่องส่วนตัว
มาค่ะมาโอเคขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะลูกคนนี้ชื่อเบลนันทิตานะลูกนะ ไม่ใช่MadamPam
ลูกสาวขอถ่ายด้วย
ลูกสาวรอแป๊บหนึ่งลูกเข้าคิวค่ะดูสิคะเขาเข้าแถวเรียงหนึ่งกันแล้ว
แล้วไหนดนตรีเปิดหมวกเราล่ะ
เปิดล่ะร้อนจะตายโหง
ถ่ายได้ไหมอะครูชอบ
ได้ค่ะคุณครูเชิญเลยค่ะ
เหรอคะ ถ้าคุณครูถ่ายน้องเขาบอกว่าคุณครูจะให้เกรดสี่อย่าลืมให้น้องด้วยนะคะ
จัดไป
จัดไปฮะ
ลูกสาวสวยมากสวัสดีค่ะ
นาย ว้ายลูกสวยมากผมแตกปลายทั้งหัวเลยลูก
ค่ะก็อยู่ค่ะ
ในรูปไม่สวยเท่านี้ใช่ไหมคะตัวจริงคือสวย อะไรอะคุณวิทย์
มันคืออะไรอะคะเป็นกลมๆมีขนด้วยอะ
เหมือนของคุณวิทย์เลยอะค่ะ
<laughs> ดำขนาดนี้เลยเหรอคะ
โอ้สีใกล้เคียงค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้มันดำเพราะ black light
อ๋อโอเค
เหมือนของMadamPam เลยอะขรุขระเหมือนกัน
โอ้ย
อ๋อไม่ได้ขรุขระค่ะกว้างเหมือนกัน
แล้วไหนเหมือนของเบล
โอ้
โอ
รู้ได้ไงคะนั่นเลยค่ะ
้ ไม้พายเหรอ
<laughs>
อยากกินมากเลยอยากยำไข่อะคุณวิทย์ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ไข่ปูนะไข่เค็ม เห็นไหมเนี่ยสองอันเนี่ยไข่เค็ม
เออ
จริงไหมคะ จริงค่ะ
เออจริงด้วย
จบนะคะอันนี้เป็นปูล้วนหรือข้างในเป็นผักคะ ถ้าอยากกินเนื้อก็กินฝั่งโน้นถ้าอยากกินแบบว่ายำก็กินฝั่งนี้เอา150พอแหละเดี๋ยวกินไม่หมด
อันนี้ไข่ปูเหรอ ไข่แมงอ๋อมีไข่เหราไหมครับอยากให้เมียกิน
ไข่แมงดาค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอาไข่
<laughs>
เอาอันนี้ละกันค่ะหนึ่งแพ็ค้ค่ะ
โอ เออ
ถ้ามันยอมให้กินกูก็จะกินแต่ถ้ามันดิ้นกูก็จะไม่กิน
<laughs>
เมียจ๋าเล่นดนตรีเปิดหมวกไหมจ๊ะ
ให้กูหยุดบ้างเถอะ
เออ
มึงก็หาให้กูทำตลอดเลยนี่หนูกิน3คนเหรอลูกโอ้โห
โอ้โห
โคตรคุ้มเลย
คิดว่าแต่คนเดียวสามหลอด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคนนี้ไม่สวยเหรอคะ
สวยค่ะ
งั้นแหละโอ้ยตายแล้วท่าน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยดูมียืดด้วยอ่ะ เบล
ทำไมหรอ
มึง
เออ
ชุดเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวซื้อร้านเดียวกันหรือเปล่ามึง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะกูอะคาแมวมานานมากแล้ว ขอปล่อยก่อน
เออเท่ากันเลยนะคะอันนี้ท้องจริงอันนี้ท้องมารนะคะและก็ท้องนอกมดลูกด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวซื้อร้านเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้สวยอะสวยมาก
เออคนใส่ชุดแบบนี้คือสวยนะ
อืมสวยสวยสวยค่ะ
แม่ก็สวย
ใช่ไหม ไม่สวยไม่มีผัวหรอกลูก การมีผัวเท่ากับการการันตีความสวยค่ะลูก
ใช่ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เพราะอะไรคะ
ค่ะ ทำไมคะ
ร้อนค่ะ
เออ
<laughs> ร้อนนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปค่ะกลับบ้านกั
ไปค่ะ ค่ะ
นแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย